นอนนิ่ง มีแค่นอนนิ่ง
คืออย่างนี้นะ
ถึงไหมลูกถึง30
แหม
ล้านไหม ถึงไหม ถึงสลัด พัดชื่อมาทีนึงแล้ว บอกพ่อที่ถึงไม่ถึง
วันนี้ขอ3ตัวตรง
คนนี้เคลียร์เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
อย่าลืมนะ ถ้าตรงจริงๆ3สีมาเลย
เดี๋ยวบ้านนะตั้งตำหนักให้เลย ตำหนักเปลี่ยนนาย ที่นิมิตใหม่หลังใหม่ลูก เดี๋ยวใครขึ้นหาหนูก็ขึ้นตำหนักนั้นเลย เอาขนมเอานู่นนี่มาให้หนูนะแล้วก็ถ่ายรูปกับหนูนะ ตำหนักเปลี่ยนนาย นอนสนุกพอเก่าให้ เดี๋ยวพอเก่าให้นอนอย่างนี้เลยนะ ขาแตกหมดแล้วลูก วิ่งเนี่ย
เดินดีขึ้นครับเดินดีขึ้น ต้องให้เดินอย่างน้อยวันละ19 29พอครับเพราะไม่งั้นก็ มันจะไปทับกันอีกกล้ามเนื้อมันกำลังสร้างอยู่ พอให้รู้สึกได้เดินแค่นั้นนะครับ
ไม่ต้องนอนนะไม่ต้องเลย นอนเลยลูกไม่ต้องลุกขึ้นมา นอนนี่แหละ ต้องไม่ได้นี่หรอก มาเฉยๆ ไม่ใหญ่ไงลูกไม่ใหญ่ไงลูก ใครมาหอ
นี่ชอบนอนอย่างนี้เลย
อันนี้นอนสบายกว่านี้แบบมันน่าจะร้อนเลย ถ้าอากาศ
ชอบนอนพื้น
เย็นๆนะ อากาศเย็นๆนอนสบาย
มันก็เดินมันก็มานอนตรงนั้นนะ
ใช่เวลามันร้อนเนี่ยเขาจะ <coughs> เวลาเขาร้อนเนี่ยเขาจะ ออกไปแล้วเขาจะนอนพื้นเย็นๆเพราะเนี่ยเขาชอบแช่น้ำเนี่ยพอได้เห็นน้ำก็จะแช่ใช่ไหมลูก แช่น้ำสบายๆเพราะขนก็ยาว ขนจะขึ้นแล้วขนจะขึ้นมาแล้วลูก หน้าหล่อเหมือนเดิมละนะ ขนเริ่มยาวแล้ว ดูหน้ามันน่าสงสาร ทำหน้าสงสาร ไอ้หนุ่มลำโพง ถามเลย ไม่ได้ลุกไปไหนเลยนอนเลยนอนเลย นอนเลยนอนเลย นอนเลย ถึงเวลาก็ต้องไป ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
กายภาพวันที่1ครับ
วันที่หนึ่งเนี่ยวันศุกร์ วันศุกร์กี่โมงกันไม่รู้ อ๋อบ่ายสาม เราคงไปที่ธนาคารก่อนแล้วก็
ทำไม
เอาน้องไปด้วยแล้วก็ ไปที่กายภาพบ่ายสาม
ไปสารกายภาพ
เดี๋ยวค่อย
ประมาณกี่ชั่วโมงไม่รู้2-3 ชั่วโมง
ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้พลาดเขาอยากให้กายภาพต่อเนื่อง
ชั่วโมง
ใช่ใช่คืนนี้อยู่บริษัท ก่อนครับ หลับแล้ว เราต้องดูอีกทีครับ น่าจะหลังวันที่ 1
เดี๋ยววันที่ 12วันแม่เดี๋ยว ดูทีว่าเรา จะไป ตั้งโรงทานที่เดิมหรือเปล่านะ ก็น่าจะเป็นที่เดิมนะก็หลายท่านก็รู้จักนะมันอาจจะไกลนิดนึง แต่นี่คนเริ่มรู้จักแล้วก็น่าจะโอเค พื้นที่ก็มีโอเคนะจอดรถจอดอะไรได้สบาย คราวนี้เดี๋ยวผมจะต้องทำเป็นแบบ เขาเรียกอะไร เป็นโดมแบบถาวรอ่ะ คือไม่ใช่ว่ามีงานเอาเต็นท์มากางแล้วเก็บแล้วก็ร้อน เราทำแบบถาวรเลย
เหมือนโดมโรงเรียนนะโดม
แต่ไม่ใหญ่ถึงกับขนาดโดมโรงเรียนเอาเป็นแบบแค่แบบ
ไม่ใหญ่
เหมือนที่บ้านสื่อสุดท้ายเนี่ยอารมณ์แบบ
นั่นแหละ
ประมาณนั้น
แต่ก็เอายาวๆหน่อยเอายาวสักเท่ากับนั่นแหละเพราะว่าถ้าคนมาเยอะแล้วเนี่ย มันก็จะสั้นอยู่แค่นั้น
100 เมตร
ประมาณสัก100 เมตร ก็จะน่าจะใหญ่กว่า เต็นท์หน่อย น่าจะ มันมาใหญ่กว่าเต็นท์หน่อย ก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะมาตีราคาเท่าไหร่ ก็ไว้ทำสำหรับเนี่ย นะวันที่เราตั้งโรงทาน จัดงานจัดอะไรก็แล้วแต่วันนักขัตฤกษ์นั้นอะไรนะเราก็จะมาเจอกันตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่สามารถจอดรถได้เยอะแล้วก็ แต่ผมก็พยายามที่จะทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะห้องน้ำก็จะสร้างเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะตรงนั้นมันมีแค่ประมาณสักหกห้องนะครับของผู้หญิง3ชาย3แต่ด้านหลังก็จะเป็นที่ฉี่ของผู้ชาย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นมาอีกสัก6ห้อง แผลก็แห้งนะ แผลแห้งละ
สนิท เจอพื้นเย็นๆเข้าไป
ข้างกำแพงที่เป็นศิลปะในการปาสีนะ ถ้าใครว่างจะเข้าไปเช็คอินก็ได้เลยนะครับเข้าไปแล้วก็ถ่ายรูป รูปออกมาสวยนะ
ใช่
แต่ผมจะลงรูปให้ดูที่ถ่ายตรงนั้นนะที่มีสีมีอะไรเงี้ย ถ้าใส่เสื้อ สักเข้มๆใบจะสวยสีเหลืองไม่สีเหลือง สีออก ขาวก็ได้ใส่ขาวก็ได้แล้วก็สลับกับพวกสีนั้น ใส่ขาวใส่ออกเทาๆดำๆอย่างเงี้ย เสื้อก็จะขึ้น ศิลปินท่านไหนที่อยากจะไปวาดรูปวาดอะไรก็เชิญเลยนะครับ จะวาดรูปน้องเปลี่ยนนายเนี่ยได้เลยเนี่ยผมให้เขาทาสีขาวทับที่ปลาไปเลย แล้วก็วาดรูปนะลูกน้องรูปของน้องเปลี่ยนนาย ให้สักสองช่องหรือสามช่องก็ได้ อยากให้วาดรูปน้องเปลี่ยนนายฝีมือดีๆนะ ติดต่อผมมาได้เลยนะ เหมือนท้องเขาร้องนะ
หิวอีกเหรอ
ไม่รู้เสียงท้องร้องหรือของเราร้องมาเลย
เอ๊ะ
เนี่ยมันก็หายใจเร็วอีกแล้ววันนี้ ปกติมันยืดจะนิ่ง มันก็ยืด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  เป็นหวัดเลยเนี่ย ดูจมูกก็มีน้ำไหลออกมาด้วย น้ำใสๆเนี่ย
เป็นหวัด
สงสัยผมต้องติดหวัดแล้วแน่ๆเลยเนี่ย ไปติดหวัดเราไม่ได้เป็นหวัด
เมื่อวานมันร้อนร้อนแล้วก็เย็นเย็นแล้วก็ร้อน
ที่หน้าจามตั้งหลายที เนี่ยมันจะมองตรงนี้มีน้ำตรงจมูกตรงปากก็เลย หรือเป็นเพราะไอ้นี่ก็ไม่รู้
ไม่ แหมใช้มาตั้งนาน
ที่เมื่อกี้เช็ดตอนที่ยังไม่เช็ดเขาก็ไม่เป็นเงี้ยพอเช็ดจึ๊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 ด เห็นไหมน้ำมันน้ำออกจากตรงจมูกเขาเห็นไหม
เมื่อกลางวัน เมื่อวานก็ใช้ก็ไม่เป็นน่ะ แต่ลงใช้ก็ไม่ได้
เป็นหวัดป่ะลูก พ่อเช็ดให้
หมาจมูกเปียกปกติค่ะ
อันนี้ก็แห้ง
ปกติอ่ะ อ๋อถ้าจมูกเปียกปกติ นี่มันไม่เปียกมันไหลเนี่ยนะ โอเคหลับแล้วล่ะ
ดอกเอากระดาษมา
น่าจะหลับแล้วล่ะ หลับจริงหลับจัง โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูฤกษ์ก่อนนะถ้าฤกษ์ดีกี่โมงจะเอาน้องเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวไลฟ์สดให้แฟนๆแม่ๆ FC ได้ดูกันว่าบ้านใหม่ คอกเป็นยังไงแต่ให้ต้องอยู่คอกครับเพราะว่า กลัวเขาเพ่นพ่านไปนู่น เอาให้เขาอยู่คอกก่อนแล้วก็ค่อยๆพอเขาชินแล้วก็ค่อยเอาพาเขาออก เดิน นู่นเดินนี่ก่อน ถ้าเขาจะอึก็เรารู้แล้วถ้าเขาเปิด ประตูจะออกก็โอเค ล่าม22ไว้ก่อน ลองเอาไปใกล้ๆกันก่อนว่าเป็นไงถ้า22มีติดยาดมๆแล้วก็เดินหนีก็โอเคไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่เป็นไรต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งกัน ชบาก็คงไม่ได้หรอกเพราะอันนี้ตัวผู้เพราะชบาไม่ค่อย
ชบาแค่ชบาจะกวนหน่อย
จะเห่า
จะเห่าแล้วจะกวน
แล้วก็หยุดพอรู้แล้วหยุด
วิ่งวิ่งหมุนหมุนวิ่งวิ่งหมุนหมุน
เดี๋ยวจะเอาไปขังไว้ข้างในเดี๋ยวพวกนี้ก็จะรำคาญ
วิ่งวิ่งหมุนหมุน
แต่เซอร์ไพรส์ก็คือน้องเปลี่ยนนาง เขาสวยมากนะ
โอ้ยิ่งแต่งตัวอย่างนั้นนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่า แมวที่เราเจอแบบ เหมือนจะไม่รอดอ่ะหอมแห้งมีแต่กระดูก ขนก็แบบโอ้โหตัวขี้ตาเกอะกรัง ปากก็มีแต่คราบอะไรไม่รู้แบบ เหมือนก็อดอาหารมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่คลอดอ่ะผมว่าแมวน่าจะประมาณ7 วันนะที่คลอดอ่ะ ร้องหาแม่ตลอด ไม่น่าเชื่อว่าเราจะไป ค้นหาจนเจออยู่ในโพรงป่าแล้วมีตัวเดียวอ่ะ แล้วคานออกมาด้วยนะคานมาแล้วรู้ว่าคนเดินมาคานออกมาเลย เป็นอะไรที่แปลกแต่ตอนนี้เห็นนะเมื่อวานนะน้องเป็นนาง ตาเขาแบบสวยมากตาเขาสีฟ้าเลยนะ แล้วอายไลเนอร์เขาอายไลเนอร์เนี่ยเขาจะยาวจากเนี่ยใครรู้ไปปาดให้เขา แต่ข้างตาไปถึงหูเลยนะ เราก็ไม่เคยเห็นแมวเนี่ยว่าข้างตาจะยาวขนาดนี้มาถึงนี่เลยนะ ทั้งสองข้างเลยนะ แล้วจมูกกับปากเขานี่สีชมพูชมพู ชมพูแบบชมพูมากเลยสวยเลยแหละ ถ้าบอกมิน่าใครๆก็หลงรักน้องเป็นนาง แต่ อากาศมันร้อนเมื่อวานน้องทับทิมก็ออกมาเป็นบางช่วงนะครับ คนก็ออกมาก็เห็นน้องเปลี่ยนนางแล้วเขามีบุญนะฮะ รอดชีวิตออกมาได้แล้วก็ไปอยู่กับน้องทับทิมนะ เป็นคนที่มีความเมตตาปราณีแล้วก็ชอบเลี้ยง เฉพาะแมวจรจัดที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยประมาณ10 กว่าตัวแล้วอะ
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านนะกรงใครกรงมันอาบน้ำให้ทุกวัน เฉพาะอาบน้ำค่าอาบน้ำวันเป็นประมาณ 2,000 น่ะ ตัวเรา200อ่ะอาบเองอ่ะประมาณสัก 3-4 ตัวอีกที่ไม่ได้อาบเองก็ส่งให้เขาอาบให้ ถือว่าเขา ก็รักมากอ่ะพอสมควรเลยอ่ะ ถ้าเป็นแมวที่ก็แบบ เปอร์เซียแมวที่มันแพงแมวอะไรเนี่ยโอเคว่าไปอันนี้เป็นแมวจรจัดแล้วเขาก็โอเคสงสารนะเก็บมาเลี้ยง เห็นน้องเป็นนางแล้ว เขาถือว่าเป็นแมวที่มีบุญสวยสวยเลยสวยเลยเราเห็นแล้วเข้าไปหอมมาจูบเหมือนกัน เขาก็จำเราได้นะใช้มือเนี่ยตบเบาๆที่จมูกแงะแงะรู้ วันนั้นพลาดไปทีที่ไว้บนบ่า รถมันมาเสียงดังไงก็ตกใจกระโดดจากบ่าลงไปกับพื้นอ่ะ เสียงดังป๊อก เราก็ตกใจเขานิ่งเลยนะเรารีบเอาจากพื้นมาเปลี่ยนนางเปลี่ยนนางสักพักเขาคือแบบค่อยยืนพื้นได้เลือดอะออกจากจมูกอะ หยดติ้งลงมาติ๋งเดียวอะเขาก็จมูกลงไปหัวเนี่ย เขายังเล็กอยู่อะตอนไปวิ่งอะ เราก็ก็ไว้ที่บ่าแล้วก็โดดลงไปเองมันตกเขาตกใจเสียงรถ เราคิดว่าโอ้ยเอาแล้วอ๋อตอนนี้เหลืออีก8ชีวิตเหลืออีก 7รอดไป2ชีวิตละตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วก็ตกไปเนี่ยสองชีวิตเหลืออีก7ถือว่ามีบุญนะครับ
แมวเก้าชีวิต
แมวมาหาหมามาสู่เนี่ย เราถือว่าโอเคเลย แต่มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากคนอื่นก็ไม่เจอต้องไปผมเจอ มัน เราวิ่งมาคนอื่นก็วิ่งผ่านไปแล้วก็เพิ่งวิ่งตามหลังเข้าไปแต่ได้ยินเสียงแมว แต่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงแต่เราได้ยินเสียงแมว แล้วผมบอกได้ยินเสียงแมวจริงด้วยก็เลยเข้าไปค้นหากันในป่าจนกระทั่งเจอนั่นแหละ เลยตั้งชื่อว่าน้องเปลี่ยนนาง แต่ผมว่ายังไม่มีเจ้าของหรอกมันเพราะเลยไม่ต้องเปลี่ยนนายใช้ น้องเปลี่ยนนางเพราะต้นตระกูลเขาเปลี่ยนนาย เจอทั้งนางและเจอทั้งนาย ตัวนี้ก็โอเคตัวนี้ก็มีบุญเนี่ย มีบุญมากเลยใครๆก็รัก รักในความเป็นสุภาพบุรุษของเขา เขาเป็นสุนัขที่ผมว่าก็มีพระคนหนึ่งนะที่คุยกับผมว่าเนี่ย โยมบิน โยมอ่ะเอาเขามาเลี้ยงก็ถูกแล้ว เขาเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตรของโยมมาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วเขารอโยมมาหลายปี มาปีเนี่ยเขาอยากมันก็ทำอะไรมาที่มันไม่ดีหรืออะไรก็อยากจะมาถ่ายในสิ่งที่ทำไม่ดีมา แล้วโยมบินเนี่ยหาเงินสร้างบ้านสุดท้าย ให้กับคนที่ยากไร้ให้กับผู้ป่วยให้กับไม่ใช่ให้กับผู้ป่วยให้กับคนชราที่ถูกทอดทิ้ง เขาเองเนี่ยเหมือนกับโดนสั่งมาว่าเดี๋ยวเจอเนี่ย เขาจะมาวิ่งแล้วต้องออกมาหาเขาแล้ววิ่งการวิ่งของเขาเนี่ยจากที่เราวิ่งประมาณทุกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ โอเคก็ ค่อยๆมันก็โอเคก็ในได้ส่วนหนึ่งอะแต่พอเราเขาเข้ามาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไป พอเฮ้ยเราก็แปลกใจว่า ทำไมเขามาวิ่งนำหน้าเราเราวิ่งแบบหน้าตาเฉยมาหน้าเชิดเลยนะ แล้วเขาก็วิ่งเราคิดว่าเดี๋ยวเขาจะกลับเขาก็เดินวิ่งไปถึงจุดหมายปลายทาง จากที่วิ่งจากลำตะคองไปจนกระทั่งถึงสระบุรีโคราช สระบุรีโคราช นะครับบุรีรัมย์ตัดออกมานั้นเขาก็วิ่งกันเราตลอดนั่นแหละฮะ ทำให้หลายๆคนมารู้จักกับโครงการของเรา เขาก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับในการที่ทำให้โครงการของเราเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่เฉพาะการขายเสื้อของเขาเนี่ยตอนนี้ประมาณ 4,000 กว่าตัว 4,000 กว่าตัวนะครับเกือบ 5,000 ตัวละ300ก็ประมาณ 1.5 ล้านถ้าตัวละ400ก็อยู่ประมาณ2 ล้าน นะครับก็ไม่รู้ว่า เขาก็มีส่วนในการที่เขาตัวเขาเองได้ทำบุญ นะครับได้ทำบุญในโครงการบ้านสุขสุดท้าย2นะครับเพราะชาตินี้เขาคงต้องใช้เนี่ยเขามาช่วยในการวิ่ง นะครับแต่เขาก็รอผม พระเขาก็บอกเนี่ยเขารอคุณโยมบินเลย เพราะโยมไทยเนี่ยเขาคงไม่ได้มีความผูกพันหรืออดีตชาติต่อกัน พอเราก็แปลกแล้วก็ถามว่าทำไมเอกพันธ์เขาก็วิ่งนำหน้าก็มาเจอเขาก่อนเขาก็วนเปลี่ยนแล้วเอกพันธ์ก็วิ่งไปก็ไม่วิ่งตาม
อืม
แต่ทำไมกับเรามาปุ๊บเขาก็มาถ้าดูนะเขาก็มาวนเวียนอยู่ที่ขาเรา แต่เราก็ไม่ได้คือนั้นเราไม่ได้สนใจเรื่องสุนัขอยู่แล้วว่าเรื่องหมาเพราะเราก็พักกินน้ำเสร็จแล้วก็วิ่งต่อ เรามาดูคลิป เปลี่ยนนายเขามาเจอเราก็วนเวียนอยู่ที่เราพอเราวิ่งออกไปอ้าวเขาก็วิ่งตามออกมา นั่นแหละน่าจะเป็น สิ่งที่เขาโอเคถูกแล้วที่จะตามหา อาภาก็บอกว่าเนี่ย แล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับช่วยกัน จะทำสิ่งอะไรอะไรก็แล้วแต่เขาก็เหมือนมาหนุนเรา เราต้องดูแลให้เขาดีแล้วเขาจะหนุนเราทำให้เราประสบความสำเร็จทำให้เรา เกิดในสิ่งที่ดีๆที่เราตั้งใจทำดีๆนะ
เสริมบารมีด้วยกันเสริม
เสริมบารมีกัน
ใช่
เพราะ แฟนคลับของผมก็มีมา ก็ไม่กี่คนที่จะ มาได้เข้าใกล้ชิดหรือมาอะไรประมาณนี้ ก็นานแล้วแต่ในนี้ได้กับมีแฟนคลับที่หน้าตาใหม่ๆแฟนคลับที่เพิ่งรู้จักเพิ่งอะไรกันก็ตอนนี้ก็เยอะนะเป็นร้อยนะครับหลายหลายร้อยคนก็ถือว่าเป็นแฟนคลับน้องเปลี่ยนนายด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ได้หลายอย่างได้กลับมาอย่างเช่น น้องก็ได้ทำบุญซื้ออาหารสุนัขให้กับ ที่ต่างๆนะครับตอนนี้ก็ซื้อไปก็ประมาณ โหก็เกือบแสนแล้วเหมือนกันนะ2 ครั้งเดี๋ยวว่าเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะไปซื้ออีกเดี๋ยว ทำเงินบุญมาผมจะเก็บไว้ซื้อปลาไปก็ต้องเป็น100 กระสอบนะฮะ แล้วก็ไปมอบให้เดี๋ยวกะต้องไปซื้อข้าวสารเป็นข้าวปลาย นะครับไปให้ที่พุทธมณฑลสาย 4นะครับเพราะเขาต้องหุงข้าวทีประมาณเป็น10 หม้อ ครับเม็ดอาหารเม็ดเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งแต่เขาต้องหุงข้าวแล้วก็เอาอาหารเม็ดผสม กับปลายข้าวที่เขาหุงกันนะ ได้ยินเสียงไหม ท้องร้อง นะเขาก็บอกว่าโอเคข้าวสาร ปลายข้าวเนี่ยมาข้าวสารหักเนี่ยจะดี แล้วเขาก็สุนัขเขาจะอ้วนเขาจะแล้วก็โอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะไปซื้อทั้งข้าวสารทั้งอาหารสุนัขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเจอเปลี่ยนนายบอกเอ้ยเอาเงินให้เปลี่ยนนายในนี้เอาไปไหนรับรองนะครับผมจะเก็บไว้ของน้องพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวรู้ว่าได้เยอะละเราก็เอาเงินเนี้ย ไปซื้ออาหารสุนัขแล้วก็ซื้อข้าวนะครับให้กับผู้ที่เลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขจรจัดนะครับ เพราะว่าในพุทธมณฑลมีประมาณ700ตัว
เยอะมาก
เข้าไปโอ้โห700กว่าตัวแต่สุนัขทุกตัวนะถ้าป่วยเนี่ยเขาจะแยกไว้เลยฮะ ตรงนี้คือสุนัขแก่สุนัขป่วยจะแยกไว้เลยเหมือนกับว่าไปแย่งพอให้อาหารเนี่ยไปแย่งกินกับตัวอื่นไม่ได้ ตัวเองแก่ตัวเองป่วยเขาก็จะมีเอาให้ต่างหากต่างหากต่างหากถ้าสุนัขไหนหนุ่มหรือว่าตัวเด็กเนี่ยก็จะวางตามราง นะเขาจะมีราง ทำรางยาวแล้วเขาก็เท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 เขาก็มากินกันบุ้ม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  กัดกันไหมน้อยน้อยมากที่แย่งอาหารนะเพราะท่านเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะเขารู้อยู่แล้วการกัดกันก็มันก็ไม่ดีสำหรับตัวพวกเขาอยู่แล้ว
เก็บไว้ให้น้องรักษาตัวเองบ้างนะครับ
ไม่เรื่องรักษาน้องเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยก็ การรักษาน้องก็200,000 กว่าบาทแล้วนะตั้งแต่เจอน้อง มาเนี่ยก็200,000 กว่าบาทแล้วนะถ้ารวมๆทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราก็เขาน้องเขาก็ช่วยเราเราก็ต้องช่วยน้อง นะครับเอาให้น้องแข็งแรงที่สุด นะครับ ชีวิตหนึ่งเขาเกิดมา เขาอยากมาใช้ สิ่งที่เขาทำผมก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่อดีตชาติไหนก็ทำอะไรมาทำไมชีวิตเขาต้องไปตกระกำลำบากอยู่ที่ลำตะคองทำไมก็ต้องนอนกับดินกินกับทรายทำไมก็ต้องแบบไม่มีที่นอนเป็นหมาจรจัดเดินหาเศษอาหารคนจะโยนให้ไม่ให้ เป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์ พาใครที่มาจอดรถที่สวนท้าวสุรนารีนะครับก็พาเดินเขาบอกเนี่ยเห็นมาตั้งหลายปีแล้ว เนี่ยก็เหมือนกับว่าอดีตชาติเขาก็อาจจะทำอะไรที่ไม่ดีไว้นะมาชาติเนี่ยเขาขอจบครับจบในสิ่งที่เขาโดนสาปมาหรืออะไรมาใช้กรรมใช้เวรในชาตินี้เขาเลยได้ทำบุญ พระเขาบอกเนี่ย เขาก็เลยมาขอมีส่วนในบุญนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ นะครับเอาผู้ที่ถูกทอดทิ้งเอาผู้ที่ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนบั้นปลายสุดชีวิตของเขาสุดท้ายเนี่ย นี่แหละเขาขอมาวิ่ง ตอนนี้ ถ้าผมหักนู่นหักนี่อะไรเนี่ยเขาก็ช่วยบ้านสุดท้ายสองก็ หลายแสนนะหลายแสน 6-7 แสนนะผมว่าก็ช่วยได้ เข้าไปในโครงการ ถือว่าไม่ธรรมดานะน้องเปลี่ยนนายแล้วยิ่งแม่ๆมาช่วยนะฮะ น้องมันมาให้เขาก็สามารถได้ทำบุญในการซื้ออาหารสุนัขอีก ทำให้สุนัขหลายๆตัวพออิ่ม แล้วก็มีข้าวได้ทานก็เพราะเขานะ ก็ถือว่าเพราะเขาเลย ตอนนี้หลายๆคนนะ พยายามตอนเนี้ย เชิดชูสุนัขกันเยอะมาก นะครับ สุนัขตัวนั้นตัวนี้เริ่มออกมาเนี่ยเขาเปลี่ยนนาย พอเปลี่ยนนายก็เป็นสุนัขที่กตัญญูผมว่าเป็นสุนัขที่เขามาในจังหวะที่ถูกต้องเขามาจังหวะของโครงการที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับในการวิ่งแต่สุดท้ายก็มีจริงๆเราวิ่งมาประมาณ7 วันแล้ว จะทำอะไรยังไงดีนะคอนเทนต์หรืออะไรที่มันจะอะไรยังไง สุดท้ายก็ได้เขาเนี่ยนะครับ มาช่วย เรื่องเมื่อวานก็อย่าโกรธน้องนะผมเองก็เข้าใจน้องและผมเองก็เห็นใจคุณนุชนะคุณนุชต้อง ผมขอโทษจริงๆ นะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าเหมือนกับคุณนุชเนี่ยคุ้นเคย เราเห็นคุณนุชเนี่ยคุ้นเคยมากี่ครั้งก็กอดหอมก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรก็ไม่มีปัญหาเราก็รู้สึกคนนี้น่าจะคุ้นเคยก็โอเคอย่างหน้าใหม่ๆที่น้องไม่เคยเห็นเนี่ยน้องก็พยายามมองบางทีก็มองแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่มีอะไร คุณนุชก็น่าเพราะว่าตั้งแต่ เมืองทองนะฮะตั้งแต่เมืองทองอิมแพคเมืองทองก็ไม่มีอะไรก็น้องนุชก็เล่นกับเขาอยู่ตลอด แต่เมื่อวานนี้เขาน่า จะหงุดหงิดมาก และเรื่องการทำหมันของเขาด้วยนะครับมันก็เลย ผมก็รู้อารมณ์แปรปรวน หลับแล้วนะ
นิ่งสนิท
กี่โมงอะ
3 ทุ่ม
โอเคงั้นก็หลับแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมไปดูฤกษ์พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าดูก่อนว่าฤกษ์อะไรดี แต่พาเข้าบ้านแต่ต้องไปทำให้สวยงามต้อนรับเขาให้ดี อย่างดีจุดธูปเขาบอกจุดธูปบอก เจ้าที่เจ้าทางนะบอกผีบ้านผีเมือง ขออนุญาตให้น้องเปลี่ยนนายเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับเพราะจริงๆแล้ว ก็ต้องอยู่ในบ้านนะครับ ที่นอนอย่างดี นะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาไปหมดเผื่อเขาชินกับการนอนอย่างนี้หรือไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะเราก็มีแผ่นใหญ่ใช่ไหม
มีอันใหญ่แต่ก็เอาไปอันหนึ่งเผื่อได้กลิ่นตัวเอง
เราเอาไว้นี่เผื่อว่า แล้ว เผื่อเราน้ำท่วมน้ำอะไรไปแล้วก็ต้องมาให้เฮียพรดูเขาก็ต้องนอนนี่แหละ ใช่ไหมลูก หลับ โอเค
นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน จะไปหอมเดี๋ยวก็ตื่นแล้วก็นี้โอกาสไม่ได้ โอเคนะครับบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับไว้เจอกัน
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับ